สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะในคลิป random นี้นะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะคะ อุ๊ย มันว่าเป็นหัวข้อที่แบบหลายคนอาจจะรออยู่นะ คือเรารู้สึกว่า อ่า ถ้าบางคนที่เข้ามารับชมเนี่ย เรารู้สึกว่า อุ๊ย เป็นเรื่องไกลตัวจัง มันจะเกิดขึ้นได้หรอ มนว่าเราลองรับพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ มนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราเชื่อมั่นในตัวเอง เรารักตัวเอง หรือว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองอะ อ่า ถ้าเรามีความเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเราอยากมีคู่ชีวิต อยากมี partner ที่ดีนะคะ เราก็สามารถที่จะเจอคนคนนั้นได้ แต่ว่าเป็นจังหวะเวลาไหนก็แล้วแต่เนาะ แต่มนว่าดึงดูดคลื่นพลังงานดีๆไปดีกว่านะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบพลังงานภาพรวมนะจ๊ะ มาดูกันเลยนะ ขอดูที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานของคุณ ไพ่ Temperance มาเลย โอเค ตัวแทนราศีธนูได้เหมือนกันนะ ต้องบอกก่อน ทีนี้เนี่ย พลังงานมา มีสิบถ้วยมาเลยทุกคนยังไงจ๊ะ พลังงานชาวธาตุไฟในช่วงนี้มันว่ากำลังมีการเปลี่ยนแปลง อืม หลายคนเนี่ยมี มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทิศทางที่ไปในจุดที่ดีขึ้น อ่า หลายคนอาจจะมีการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่อาศัย โยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งงานใหม่ โยกย้ายที่อยู่ไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้น ที่ที่เหมาะสมสำหรับตัวคุณมากขึ้นนะคะ มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ตัวคุณมากๆนะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตมันถูกยกระดับขึ้นไป หรือมันไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าเดิมอะ อืม ปัญหาอะไรต่างๆ เหมือนว่าคุณกำลังจะเคลียร์ กำลังจะสะสางเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณแฮปปี้นะ ไม่รู้สึกว่าคุณเศร้า คุณเสียใจอะไร คือพลังงานขึ้นมาเป็นพลังงานความสุขซะด้วยซ้ำอะ คุณมีความสุขกับเรื่องอะไรอะ เออ เรามาแชร์ริ่งแบ่งปันกันได้นะ เรารู้สึกว่าชาวธาตุไฟพลังงานของคุณก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีเปิดมานะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ อ่า มีพลังงานหลายๆแบบหลายๆอย่างนะคะ ต้องคิดต้องตัดสินใจนะ แต่ว่าช่วงเวลานี้มนว่าเวลาเปิดมาเนี่ยคุณดูแฮปปีมากขึ้นนะ เป็นแบบภาพรวมสถิติในช่องเนาะ มีความรู้สึกว่าคุณ คุณมีความสุขอิ่มเอมกับตัวเองมากขึ้นน่ะค่ะ ในพลังงานตัวตนในตอนแรกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าใครที่กำลังจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะ ว่าพลังงานเขานะมัน มันจะ matching กับตัวคุณไหมนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่จะเข้ามาขอชาวธาตุไฟเป็นแฟนหน่อยค่ะ เป็นยังไงเอ่ย แปดเหรียญนะคะ มีแปดเหรียญขึ้นมานะจ๊ะ พลังงานของคนที่จะขอชาวธาตุไฟเป็นแฟนนะคะ ห้าถ้วย อ่ะ สิบดาบยังไงอะทุกคน เหมือนว่าคนคนนี้เขาเหมือนเป็นคนที่โฟกัสอยู่กับอะไรบางอย่างค่ะ ตอนนี้อาจจะมีเป้าหมายที่มันแบบต้องใช้ความพยายามความอดทนมากๆเลย ทำไมขึ้นห้าถ้วยมาเหมือนกับคนที่เขาเสียดาย เสียอกเสียใจอะไรบางอย่างเนาะ หรือว่ายึดติดกับเรื่องบางเรื่องอยู่นะคะ มนว่าพลังงานคนคนนี้เขาเหมือนคนที่มีเรื่องอะไรที่เป็นประสบการณ์ความหนักความหน่วงในความรู้สึกความเจ็บบางอย่างค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้มีความรู้สึกว่า ก็ ก็อยากที่จะเคลียร์จบปัญหา อยากที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระมากขึ้น อยากจบกับปัญหาที่มีนะคะ หรือว่าไม่ได้อยากรู้สึกเสียดายอะไรแบบนี้อีกแล้ว ถ้าพูดอีกนัยหนึ่งมันรู้สึกว่าเขาอาจจะกำลังเสียดายคุณอยู่อะ คนคนนี้นะคะ เหมือนเขาพยายามอดทนกับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูภาพรวมเป็น energy พลังงานระหว่างตัวคุณกับตัวเขาหน่อย ขอดู story หน่อยว่ามันเป็นยังไงนะคะ เรื่องราวระหว่างตัวคุณตัวเขานะจ๊ะ มีไพ่เหรียญขึ้นมา The Fool ขึ้นมา สามถ้วยยังไงอะ คนขอเปิดเพิ่มนิดนึง มนว่าคุณกับเขาอะมี connection มีอะไรที่เชื่อมต่อถึงกันนะคะ จากกลุ่มเพื่อนของเพื่อน หรือว่าการที่เป็นคนรู้จักกันเจอกันตามงานเลี้ยงสังสรรค์งานสังคมต่างๆนะคะ มีโอกาสของแบบมันรู้สึกว่าเป็นพลังงานความเป็นอิสระอะค่ะ ที่ไม่ได้แบบผูกมัดกันน่ะ มนว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เคยดีลหรือว่าที่เคยพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นในลักษณะที่ให้อิสระซึ่งกันและกัน เป็นในลักษณะที่ อาจจะอยู่ในจุดที่ ที่ไม่ ไม่ได้แบบผูกมัดกันอย่างเต็มที่ อืม แล้วก็เห็นถึงพลังงานความรู้สึกที่มีความห่วงใยต่อกันด้วยนะ เวลานี้มนมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ ในช่วงเวลานี้นะ ความรู้สึกที่คนคนนี้มีต่อชาวธาตุไฟนะ The Empress ไปเลย คนที่จะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนเนี่ย ไหนความรู้สึกเขา The Strength เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟคะ เก้าไม้เท้าทุกคน ต้องบอกว่าน่าจะแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะ ในเวลานี้นะคะ มันว่าเขามองคุณอยู่ในจุดที่มีความพร้อมแล้วทุกๆด้านเลย เรื่องของการเงิน การงาน ความสัมพันธ์รอบตัว คนรอบข้าง รู้สึกว่าชีวิตคุณค่อนข้างเพอร์เฟกต์เลย แล้วตัวคุณก็ มีคุณสมบัติอะค่ะ แบบว่าเรียกว่าพร้อมออกเรือนน่ะ พร้อมเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกอะไรแบบนี้ คือตัวเขาอยู่ในจุดที่กำลังอาจจะส่องคุณหนักมากๆเลยก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ ผ่านช่อง ช่องทาง อ่า ช่องทาง โซเชียลมีเดีย ผ่านในส่วนของ เอ่อ การเห็นก็ได้ แต่คือเรามีความรู้สึกว่าเห็น เห็นการแท็กอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้ อ่า แล้วก็ คือถ้าเขายังสามารถ ดูคุณได้ทางไหนบ้าง อะไรที่เป็นสาธารณะนะคะ มนว่ามีการแอบมองแอบส่องแน่นอน แล้วก็เก้าดาบก็ขึ้นมานะคะ เห็นถึงการมีความคิดวิตกกังวล ความรู้สึกแบบ เหมือนเอาเรื่องคุณออกไปจากความคิดความรู้สึก หรือเอาออกจากหัวไม่ได้อะในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็เหมือนพยายามอยากจะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ ทั้งที่รู้ว่ามันก็อาจจะต้องยากหรือว่าต้องเหนื่อย มีอะไรที่ต้อง จัดการอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยละกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกที่เขามีอีกนะคะ ความรู้สึกที่เขามีเป็นยังไงอีกจ๊ะ The Wheel of Fortune นะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญ The Star นะคะ แล้วก็มีไพ่สองดาบนะคะ มนว่ามีแนวโน้มของการที่ ความรู้สึกเขามันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้น ไม่รู้นะว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้มันยังไง แต่มนว่าเป็นจังหวะเวลาที่การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ เขามีความลังเลนะ มีความสับสนนะคะ ในความรู้สึกไม่รู้ว่าจะต้อง จัดการหรือเลือกเดินในทิศทางไหนดี จะซ้ายดีจะขวาดีนะ เขาอยากจะหยิบยื่นนะคะ ข้อเสนอหยิบยื่นโอกาสต่างๆให้กับคุณน่ะ เป็นโอกาสทั้งเรื่องของความรัก ข้อเสนอดีๆ ที่จะทำให้คุณกับเขามีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะ แต่มนว่าเขาก็มีความลังเลใจนั่นแหละนะคะ แล้วก็ The Star ขึ้นมานะ มนว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างโดดเด่น มีออร่ามากๆนะคะ เป็นที่จับตามองของหลายๆคน เป็นที่สนใจของหลายๆคนด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่า อ่า ตัวคุณเนี่ยมันเหมือนกับในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะแบบ เขาอยากจะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเขารู้สึก รู้สึกแบบ นึกถึงคุณนะคะ แล้วรู้สึกว่าเขา เขาเองนั่นแหละ ก็เป็นคนหนึ่งที่จับตามองคุณอยู่ด้วยในช่วงเวลานี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูในส่วนของ แนวโน้มการ take action นะของคนคนนี้นะ เขาจะทำอะไรหลังจากนี้นะคะ จะมีการ take action อะไรเกิดขึ้น จะทำอะไรบ้างจ๊ะ ถึงชาวธาตุไฟเนี่ย แปดดาบขึ้นมา The Hermit นะคะ มีอะไรคะ เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วย <laughs> มันว่าก็เป็นลักษณะของการเริ่มต้น อืม เริ่มต้นคือเริ่มต้นจริงๆนะ มนว่าเริ่มต้นเลย เริ่มต้นปลูกต้นรักแบบเริ่มใหม่เลยนะคะ คงไม่ใช่การไปแบบว่า clear cut กับปัญหาทีเดียวแล้วจบปึ้งกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ใช่ เป็นการเริ่มต้นใหม่เลย เป็นการเริ่มต้นแบบ หว่านพืชแบบเริ่มต้นกันใหม่เรียนรู้กันใหม่แบบนั้นน่ะนะคะ อืม ประมาณนั้นมนว่าข้อเสนอที่เขาจะหยิบยื่นให้คุณก็คงเป็นในเรื่องแบบนี้แหละ คือขอโอกาสให้ได้เรียนรู้ ได้ศึกษากันใหม่ ประมาณนี้เนาะ มา เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าแนวโน้ม outcome จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ สำหรับคนที่จะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนกับชาวธาตุไฟนะ Queen of Cups นะคะ สิบไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า แล้วก็หกไม้เท้านะ มันมองว่ามี มีโอกาสที่แนวโน้มเนี่ยมันจะไปทิศทางที่ ที่ไปต่อได้ เพราะว่าหกไม้เท้าขึ้นมานะคะ แต่ถามว่ามัน มันต้องพยายามเยอะไหม มันพยายามเยอะนะ อาจจะมีบางคนเป็น เดอะแบก เลยด้วยซ้ำ มันค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ใช้ความพยายามเยอะ สิบไม้เท้าขึ้นมานะคะ ราชินีถือถ้วยก็ออกมา เรารู้สึกว่ามันต้องใช้ความรักความเข้าใจ ความหวังดี แล้วก็น้ำจิตน้ำใจที่มีให้แก่กันนะคะ คือเราว่าคุณกับเขามันมีอะไรที่เป็นในเรื่องของความรู้สึกที่มันอาจจะเซนซิทีฟง่ายก็ได้ในช่วงเวลานี้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ คำแนะนำจากไพ่นะคะ ที่จะมีให้กับชาวธาตุไฟนะ จะเป็นยังไงมาดูกันนะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เป็นยังไงเอ่ย เจ็ดถ้วยขึ้นมา ยังไงคะ มา Knight of Fire นะคะ แล้วก็ Release ไพ่ออกมาพูดถึงพลังงานการจบนะคะ การปลดปล่อย การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนผ่านสิ่งต่างๆนะคะ มันว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่รู้สึกว่ามันยังติด มันยังยึดอยู่ในใจ มันว่าเป็นช่วงเวลาที่เราต้องปลดปล่อยมันออกไปบ้างนะคะ ให้มัน ให้เราเป็นอิสระจากปัญหาตรงนั้น ให้เราสามารถ ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ มี passion กับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณ ตั้งเป้าหมายชีวิตได้ มี passion แล้วก็เดินหน้านะคะ กับสิ่งที่คุณคิดถึง สิ่งที่คุณคาดหวัง อ่า ต่อจากเนี้ยมนว่าคุณจะมีโอกาสของการมี choice มีตัวเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องของสิ่งรอบข้างก็แล้วแต่การงานสิ่งต่างๆนะคะ คือมีโอกาสที่คุณจะต้องใช้การบริหารจัดการการวิเคราะห์ให้ดี ประเมินดูให้ดีว่าช้อยไหนตัวเลือกไหนที่คุ้มค่ากับการที่เราจะเลือกนะคะ มาประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันนะ ชาวพฤษภค่ะ เมื่อกี้พฤษภสามมาชาวพิจิก ชาวราศีสิงห์ และก็ชาวราศีกุมนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ